สวัสดีครับผมแบงค์ก caster ในแคสเกม High School Simulator หรือว่า Yandere Simulator แบบมือถือนั่นเองครับผมนะ เกมนี้ผมบังเอิญไปเจอมาว่า เฮ้ย Yandere Simulator มันมีในมือถือด้วยเลย <laughs> ก็เลยจะมาลองดูว่าเป็นยังไงครับผมนะ ถึงแม้ว่าชื่อ High School Simulator แต่ดูแล้ว Yandere ชัดๆนะ มาดูซิว่าเกมนี้จะมีอะไรบ้าง เล่นในมือถือผมนะดังนั้นทุกท่านก็ไปหาโหลดได้ โอ้โห มีฝนตกด้วยนะรูปแบบนี้ก็โอเค ออกไปนอกเรียนนะคล้ายอยู่นะ มันหมุนมุมกล้องยังไงอ่ะ มันหมุนมุมกล้องได้ไหม นี่ไงมุมกล้อง ใช่ป่ะ อ้าว อ๋อ นี่มันภาพ มันหมุนไม่ได้อะนี่กูต้อง มันติดแล้ว มันต้องวิ่งด้านข้างอย่างเดียวใช่ไหมชีวิตนี้ นี่ครับผม อ๋อ ตรงนี้ก็มีพวกอาวุธพวกอะไรอยู่ด้วยบ้าโอ้โหเพียบเลยเว้ย มีลูกบอลก็ได้ ลูกบาสก็มี เอาอะไรดี มันก็จะเลือก โห มีหอกด้วย เราใช้หอกดูมา อันนี้อ่ะ กด B จ็อบ โอ้โห พลหอกมาแล้วผม แล้วไงอะเดิน โอเคไป แล้วจะฟันยังไงอะ จิ้มเหรอเอานี่วาง กด B ทีคือวาง กด B เก็บมา แล้วฟันยังไง อ้าว ตกใจอะไร ตกใจอะไรอู้ดูโอ้กด A นี่กระโดด <laughs> ดูท่าวิ่งกระโดด <laughs> กระโดดข้ามนี้ได้ไหม <laughs> ยันเดเละเจ้านักกระโดดนะผมนะโคตรพลิ้วเลยมูบุ้ง X นี่อะไร อ๋อ นี่ไงปุ่มจิ้ม มันตกใจอะไรกันเนี่ย มันไส้กูจิ้มแม่ง ตาย เอาดูท่าดูท่า มึงอะไรเดี๋ยวมึงเบ่งพลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าดูท่ามันดูท่ามัน มึงนั่งขี้กันทำไมเนี่ยกูฟันไม่เทียคน เอ้าอาจารย์ก็โดนเอาอาจารย์ก็ตาย <laughs> อาจารย์บาจะ เมื่อกี้อาจารย์จับป่ะอาจารย์แม่งต่อยผมร่วงเลย <laughs> ดูวิดีโอเพื่อที่จะรีวายอ๋อ เวลาตายแล้วก็ต้องดูโฆษณาเพื่อเป็นการช่วยชีวิตใช่ไหม <laughs> อะไรขนาดนั้น เฮ้ย ผมหยิบแมวมาใส่ แม่งลอยได้เลย แมวลอยได้ <laughs> What the fuck กระโดดได้ไหม พอหยิบหัวแมวมาใส่แล้วมันเฮ้ยมันบินได้เหรอ เมื่อกี้มันบินสูง เมื่อกี้กระโดดสูงมากนะ เฮ้ย What the fuck <laughs> มึงจะลอยไปไหน นี่มันเกมห่าอะไรวะเนี่ย เอาเลยเอาแล้วมานี่มานี่มาเอาแล้วมันยืนถือขวานตกใจไม่ทำอะไรเหรอฮะยืนเนื้อมันถือทำไมถึงไม่ใช้ถือทำไมฟัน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 ตาย หมูมันดูท่าฟันยันเละด้วย นี่มันเกมบูหรือไม่มันเกม <laughs> ชู้สาวยันเละหรือว่าเกมบูเนี่ยดูท่าฟันทุงทุงทุงโอ้โหเหมือนเกมบูเลย <laughs> ไม่ใช่ยันเละแล้วมั้งเนี่ย เดินถือขวานโคตรเถื่อนเลย เข้าประตูนี้ได้ไหม หวัดเดเฮ้ย ใครห้าวอาจารย์มึงห้าวเหรอฮะ นี่เดินถือขวานไล่ฟันอาจารย์ห้าวอาจารย์ฮะห้าวอาจารย์จารย์จะรีบวิ่งไปไหนจารย์รีบวิ่งไปไหนฮะจารย์จารย์ไปไหนจารย์จารย์อย่าวิ่งจารย์แหมวิ่งอย่างไวเลย เริ่มมาอีกทีทำไมยันเละจังใส่ชุดรุ่นพี่วะเนี่ยไม่เข้าใจรู้สึกมันจะมีปุ่มนี้อยู่นะ L1 R1 อยากรู้เหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไร เดี๋ยวลองกดดู ไหนแล้วคนอื่นไปไหนอะ นี่ไงอยู่นี่กัน ลองกดดู Hello เฮ้ ก้มหน้า Hello Hello อ้าวเฮ้ยกูสวัสดีมึงไงแต่สนใจกูหน่อยดิเฮ้ยสวัสดี โอเค สวัสดี แค่นั้นแหละ แล้วมีคำสั่งอะไรไหม มีคำสั่งเรียกเหรอลองเรียกดูเฮ้ย เฮ้ย เรียกแล้วไงต่อ เรียกทำอะไรได้มันจะตามเรามาปะ เฮ้ย เย่อ้าวพยักหน้าด้วยเย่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 โอเคไปแล้วนะ โอ้โห ลอยไปแล้ว มันจะตามมาเปล่า โอ้โหมาเพียบเลยหนีหนีหนีโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับล้อเล่นครับล้อเล่นแค่กวักมือเฉยโห ตกใจจะลุมมาเป็นกระพวเลยใจเย็นกวักมือทีเดียวแม่งมากันทั้งโรงเรียน <laughs> อาจจะเชื่อฟังขนาดนั้นและคลับนี่คืออะไรอ่ะกด Y ดิ คลับนี่คืออะไรเย้อ้าวใจเย็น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  What the fuck เกิดอะไรขึ้น <laughs> ทำอะไรกันวะน่ะ <laughs> งงเลย อยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้มันน่าฆ่าชิบเป๋งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหยิบขวานก่อน ไหนก็อยู่กันเป็นกลุ่มสักขนาดนี้แล้ว <laughs> มา ฟันตายเป็นฝูง <laughs> นี่นี่นี่อยู่เป็นฝูงใช่ไหมมึงจะเบ่งพลังเบ่งขี้ทำไมวะเนี่ย ไม่รู้จะเบ่งบอกว่าเบ่งขี้เบ่งซุปเปอร์ไซย่าดีมึงจะตกใจจะเบ่งขี้ทำไม คนโรงเรียนนี่ก็แปลกเวลาตกใจจะเบ่งขี้ <laughs> กูไล่ฆ่าไปดิ สมที่เป็นชื่อ High School Simulator จริงครับผมนะ มัน simulator จริงวันๆต้องทำอะไรไล่ฆ่าคนนี่ห้องคอมห้องคอมห้องคอม ฟันอะไร มันเหมือนเกมบู๊มากกว่าเกมยันเดเระมันไม่มีความยันเดเระอีกต่อไปแล้วมันบู๊ล้างผลาญ และยันเดเระจังทำไมใส่ชุดรุ่นพี่อยู่ถามวิธี ใครห้าวอีกฆ่าหมดโรงเรียนยัง <laughs> เดินโคตรเถื่อนเลย อ้าว นี่ล่ะ อ้าวไม่ตายตายที่ อะไรจานอะไรจานเอาอาจารย์อาจารย์จะวิ่งมาจับถ้าเกิดผมสวนได้ก่อนอาจารย์ก็ตายก่อนผมนะเกมนี้เราฆ่าอาจารย์ได้ไม่เหมือนกันนะ Yandere simulator ต้องยอมไม่ยอมไม่ยอมมาดิมามาดิมาอาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์เอาอาจารย์ฮะอาจารย์ผมมีกูก็มีมาอาจารย์เอา อาจารย์แม่งตบกูตายรีวีเนอะ <laughs> ถ้าเกิดเราบินเราจะบินได้สูงขนาดไหนวะลองดู บิน สูงขึ้นเรื่อยๆสูงยังสูงขึ้นเรื่อยๆยังสูงขึ้นเรื่อยๆนี่กูจะบินไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มันออกจากโรงเรียนแล้วปะเนี่ย อ้าว บินออกแล้วโรงเรียนมาเฉยเลยวัด โอ้โห นี่ผมนะเกมนี้โหดีกว่า Yandere Simulator นะมันออกมาจากนอกโรงเรียนได้ผมนะไม่ติดอยู่ในโรงเรียนมาหมู่บ้านเฉยเลย กูงงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่ว่าไป map กว้างอยู่เนี่ยเรามาทำอะไรที่นี่ เราไม่ Yandere ไม่อะไรแล้วเหรอ บินขึ้นไป อ๋อติดแล้วมันบินสูงสุดได้แค่นี้โอเค หล่นลงมา <laughs> พ่อเป็นซูเปอร์แมนผมนะเกมนี้ไม่ใช่ Yandere Simulator แล้วนี่มันซูเปอร์แมน simulator บินไปบินมาสนุกไหม ถอดแมวกาอากาศเป็นไงเนี่ยเว้ยแปะ โรงอาบน้ำก็มีเหมือนกันใช่ไหมนี่ใช่ไหมโรงอาบน้ำ ไม่ดีนี่มัน ไอโรงยิมโรงยิม มีแป้นบาสว้า เอาจริงๆนะครับโรงยิมผมว่าอัปเดตมากกว่า Yandere Simulator อีก <laughs> Yandere Simulator นี่ยังอัปเดตโรงยิมไม่เสร็จเลย นี่เขาทำโรงยิมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ทำดีทำดีทำดี อะไรอ่ะ ทีนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ยออกแล้วว่าออกอุ้ย มองแต่ว่าข้อเสียคือมองแต่ด้านข้างนี่แหละแต่โมเดลหรือว่าอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะมีหนามบอลด้วยโหจะมีสนามเทนนิสอีกต่างหากเฮ้ยทำเล่นไปผมว่าสนามนี่ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เดี๋ยวหาประตูก่อน โรงอาหารเหรอใช่ป่ะ โอ้โหโรงอาหารสวยนะ เฮ้ยโอ้โหดีอ่ะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นแค่เกมล้อนะนี่เขาสร้างใหม่นี่เครื่องดื่ม เขาสร้างเป็น original เลยนะ map เนี่ยเฮ้ยใช้ได้ หยิบมีดได้ด้วยนี่หยิบมีด เอาหยิบมีดมาชบ แน่มีดทำครัวดูท่าวิ่ง ดูท่าฟัน จิ้ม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  <laughs> โคตรห่าวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมากันนินจาตอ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 พวกนี้นารูโตะมาเลย <laughs> ท่าวิ่งอย่างกับนินจา หาคนฆ่าก่อน ตรงนั้นอะไรอ่ะอย่าบอกนะสระว่ายน้ำเฮ้ยเกมนี้มีสระว่ายน้ำก่อน Yandere Simulator เหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมคนคิดเกมนี้เขาทำได้ ทำไม Yandere Dev เขาถึงคิดไม่ได้กัน เข้าได้ไหม ชิบหายแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กูจะเข้าว่ะ เอานี่ไงว้า ขึ้นมาอ้าวทางขึ้นอยู่ไหนวะ น่าไปเอาไอ้แมวมานะจะได้บินดู นี่ใช่ไหม ว้า นี่ไง หูนี่ครับผมนะผมว่ายน้ำอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นน้ำแต่ผมก็ว่ายน้ำอยู่ เกมนี้ว่ายน้ำได้แล้วขณะที่ Yandere Simulator ยังว่ายน้ำไม่ได้เฮ้ย แล้วพวกเองไปยืนอะไรอยู่ใต้น้ำวะเนี่ยผมว่ายน้ำอยู่เป็นน้ำล่องหนนะผมดุกดิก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 นี่ว่ายน้ำหรือหมาคลาน แล้วก็ขึ้นยังไงวะเนี่ย เออ โดดขึ้น โอ้โห เฮ้ยแหลมนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเกมกิ๊กก๊อกที่ไหนได้ เฮ้ย โอ้โห มีคาตาน่าอยู่นี่อีกจัดมา ดาบโคตรใหญ่ เรื่องดีไซน์เรื่องอะไรนี่ถึงแม้รูปแบบ gameplay อาจจะมีน้อยกว่า แต่ว่าดีไซน์อะไรนี่โอเคอยู่นะ ฟัน ฟัน อะไรจาน จานอะไรจาน อะไรจาน มองทำไม แต่ลงน้ำปุ๊บของไม่จะหล่นเลยเว้ย เก็บกลับคืนมาไม่ได้ด้วย ตกน้ำทีของหายเลย เวรกรรม โอเคครับผมนั่นคือตัวอย่างเกม High School Simulator ผมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีผมนะ ถ้าใครอยากดู part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะ ผมอาจจะมาลองอะไรในเกมนี้ก็ได้ และถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ผมนะเป็นเกมมือถือ ไปลองหาดาวน์โหลดดูสำหรับคนที่ไม่มีคอมอยากเล่นเกมนี้ก็ลองได้ผมว่า มันมีอะไรน่าสนใจอยู่นะทำเล่นไป โอเคครับผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเป็นฝูง